ก็ผ่านจุดตัดถนนนะครับ ก็จุดตัดใหญ่อยู่นะครับ ถนนตรงนี้นะครับ โอ้ ฟู้ดแพนด้าเต็มเลยฮะรอ ที่ร้านข้าวมันไก่น่าขายดีนะครับนี่ครับ ก็มีฟู้ดแพนด้าเหมือนกันนะครับ นะฮะร้านอาหารร้านตามสั่งเยอะมากนะครับ นี่ครับ ป้ายอยู่รถไฟนิคมรถไฟมหาชัยนะครับ
ลงแล้วเหรอ บ๊ายบาย
อุ๊ย เนี่ยครับ นิคมรถไฟมหาชัยนะครับ ก็เป็นป้ายใหม่นะฮะ ก็วันนี้เปิดวันแรกนะครับ นะครับ นิคมรถไฟมหาชัยนะครับ ก็ก่อนเข้ามหาชัยนะฮะ
อยากผอมไม่ใช่หรอ อยากผอมอยากผอม ตกใจตกใจอ่ะ